สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่ 22 พฤศจิกายนครับพี่น้องครับ มาเบิ่งลูกช็อกโกแลตครับ ยังตัวเดียวเด้อ ตัวสุดท้ายครับ ผู้ใดสิรับครับ มื้อนี้เอา 12,000 ครับพี่น้องครับ 12,000 เด้อ ส่งไกลๆ ครับพี่น้องครับ นี่ราคานี่ขายเลยเด้อพี่น้องเด้อ 12,000 ไผสนใจสิรับครับ งัว 7-8 เดือนนี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ พุ้นนะ สูง 120 แล้ว สายเลือดดี แดงเข้ม หนังหนา ขี้ล้างบ่ทันออกครับพี่น้องครับ เพราะว่าบ่ทันได้ล้างครับ งัวย้านเพิ่นหนาวครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิค่อยหลุดออกเองครับ แดงดีขนาด ลำโตดี เหลี่ยมโตดี เล็บงามดี นี่หนังหนาๆ ครับ สีเข้มๆ 12,000 คุณพ่อคุณแม่เห็นคลิปนี้ครับ อยากได้งัวสายเลือดดี แดงๆ แดงๆ ฉ่ำๆ ครับ แดงๆ ฉ่ำๆ ไปไว้คอกไว้หลักจักโต กะโทรหาบ่าวตึ๋งได้เลยครับ นี่หูพอดีพอดีครับ สีสันบ่ต้องห่วงครับ 12,000 เท่านั้นครับพี่น้องครับ ส่งฟรีได้ใกล้ๆ ครับ ตัวนี้ครับ อ้าว ยังโตเดียวครับ ยังโตเดียว ลำยาวๆ เลย พี่ สูง 120 แล้วครับ เพศสีดำ พวงหางดำ กกหางใหญ่ๆ กกหางใหญ่ๆ ครับ ขี้หลุดกำลังออกหมดครับ บ่ฉีดน้ำใส่เพิ่นดอกครับ ย้านเพิ่นหนาวครับ อากาศเย็นแฮงครับ โอ้ย แดงคักแดงแน่ครับ แดงคักแดงแน่ 12,000 เท่านั้น เห็นคลิปนี้ฟ้าวโทรหาบ่าวตึ๋งเด้อ งัวสายเลือดดี เป็นตาเลี้ยงเป็นตาบอง อนาคตใหญ่ขึ้นมา โอ้ย ซื้อบ่ได้เด้อครับ 12,000 นี่ครับ ซื้อบ่ได้ครับ นี่ ซ้ำถืกฟ้าวซื้อไปไว้ครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ ขายข้าวขายน้ำแล้วกะซื้องัวกับบ่าวตึ๋งครับ อุดหนุนงัวกับบ่าวตึ๋งครับ ไปไว้คอกไว้หลัก จักโตสองโต ผู้ละโตสองโตไป พี่ กระบาลใหญ่ๆ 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 เลยครับ หรือคุณพ่อคุณแม่อยากสนเคราบ่ครับ กะโทรบอกบ่าวตึ๋งเด้อ สนเคราให้นำแน่ บ่าวตึ๋งกะสิได้สนเคราไปให้นำครับ นี่ น่าเลี้ยงครับ ลูกช็อกโกแลต สีนี่เข้มแฮงครับ เข้มแฮง นิสัยดี นิสัยดี พุ้นน่ะ ยืนเหยียดเข้าหนาวเลย ยืนเหยียดเข้าหนาวเลย สูง 120 แล้ว โอ้ ลำงามแฮงครับ งัวตัวนี้ ลำงามแฮง เล็บงาม เล็บงาม น้ำรางสวย น่าเลี้ยงน่าบอง น่าเลี้ยงน่าบอง นี่เบิ่งครับ จักหน่อยบ่าวตึ๋งสิเดินทางไปส่งงัวอยู่บ้านขามเปี้ย ตำบลโนนกุง อำเภอตระการ จังหวัดอุบลครับ เป็นลูก KF68 ครับ ฮ้องมอมออยู่ด้านหลังบ่าวตึ๋งครับ <laughs> นี่ยังตัวเดียวครับ เอา 12,000 ครับ สนใจฟ้าวโทรด่วนเด้อ ฟ้าวโทรด่วนครับ งัวแดงๆ แดงๆ หายากๆ ครับ สีแดงๆ หายากๆ ผู้ใดออกลูกมาได้แต่ลูกเพศผู้ อยากได้ลูกเพศเมียแดงๆ เห็นโตแล้วนี่ ซื้อกับบ่าวตึ๋งไปเลยครับ ฟ้าวโทรเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ลูก KF68 ครับ เดี๋ยวเตรียมจัดส่งครับ สวยจังหน่อย สิแทงเคราให้เพิ่นก่อนครับ คุณพ่อสั่งมาครับ แทงเคราให้นำแน่ครับ ย่านมันดึงบ่อยู่ครับ <laughs> งัวชนปีครับ ลูก KF68 ครับ ราคา 17,500 ออกแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอส่งแป๊บเดียวครับ บ่าวตึ๋งเคลียร์งานแล้วก็สิได้ไปส่งคุณพ่อครับ คุณพ่อสุพีครับ ผู้ซอยสุพีเด้อ รอรับได้เลยครับ บ่าวตึ๋งก็สิสนเคราให้เด้อคุณพ่อเด้อ เอาแม่บอกแม่พันธุ์ไป หนาๆ อ้วนๆ ตันๆ หนาๆ อ้วนๆ ตันๆ นี่คุณพ่อสุพี ผู้ซอยบ้านขามเปี้ย ตำบลโนนกุง อำเภอตระการครับ จังหวัดอุบลเฮานี่เอง บ่าวตึ๋งไปแล้วรอบหนึ่งครับ นี่ มื้อนี้ก็สิจัดไป เอาก็เหลือตัวเดียวครับ เป็นงัวงามครับ แดงคักแดงแน่ แดงอีหลีอีหลอ พุ้น สอบข้าวอยู่ด้านหลังครับ กำลังสิเอาขึ้นเล้าครับ มีอยู่สี่สอบ <laughs> อ้าว โทรมาเด้อคุณแม่เด้อ โทรมาเด้อคุณพ่อเด้อ งัวงาม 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 งัวอนาคต อย่าไปเล็งเพิ่นว่าเพิ่นสิใหญ่ตอนใดครับ มีหมู่อยู่แล้ว เลี้ยงถิ่มไปนำหมู่ แปะหมู่ไป เดี๋ยวก็ใหญ่ เดี๋ยวก็ใหญ่ เดี๋ยวก็ใหญ่เองครับ นี่เลี้ยงไว้เบิ่งไว้แยง เพราะว่าสีนี่สุดยอด สีสันสุดยอด แดงเป็นแดง แดงเข้มๆ แดงฉ่ำๆ เลย งัวอยู่บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ คอกงัวบ่าวตึ๋งครับ เว้าอยู่นี่ก็บ่าวตึ๋งนี่ละเว้าครับ บรรยากาศสดๆ ครับ คอกงัวบ่าวตึ๋งครับ บรรยากาศช่วงเช้า หลังจากมาแต่ผสมงัวให้เกษตรกรครับ ก็มารีวิวงัวให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งครับ เหลือหนึ่งโตครับ เอา 12,000 ครับ 12,000 ส่งใกล้ๆ เอา เอาแบ่งปันกันไปครับ เหลือตัวเดียว ผู้ใดสิเป็นผู้โชคดี ฟ้าวโทรหาบ่าวตึ๋งแหน่เด้อครับเด้อ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ ทักมาได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้กะ สวัสดีครับผม